สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบกับรายการ ม่านแดงอุ้ยเจ็บกูเหินไปนะ
แล้วก็วันนี้พบกับรายการม่านแดงกับพวกเราสองคนได้แก่น้องยายาและ
พี่ยาหยี
ยาหยีอะ
ยาย่ากับยาหยี
ยาย่ากับยาหยี
ยาย่ากับยาหยีพี่วันนี้นะคะเราจะมา reaction
เดี๋ยวไม่ต้องพูดก่อนสิคำเตือน
อะไร อ๋อคำเตือนนะคะคลิปเราอาจจะมีแบบว่า คำพูดที่ไม่เหมาะสมนะคะใครที่อายุไม่ถึง18ปีกรุณาเรียกคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงพี่น้องนะคะช่วยกันเข้ามาค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปของพวกเราสองคนด้วยนะคะ โอเคเหนื่อยเหมือนกัน
และในจุดนี้นะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเราจะ react แล้วค่ะแล้วไปเลยค่ะ
ฮะ
ไปเลย
เอาอุ้ยยังไปไวจัง
ไปไว
สำหรับวันนี้นะคะเราจะมา reaction นะคะสำหรับน้องๆวง 4EVE อีกแล้
เบอร์เอฟอีกแล้วจ้า
วค่ะเพิ่งออกมาได้1ชั่วโมงเมื่อกี้เลย
จริงเหรอ
เพราะวันนี้ออกมาวันนี้พร้อมแบบแม่ยอนอาแต่แบบว่าออกมาหลังแม่ยอนอา
จะจริงไม่จริงไม่รู้คำพูดเธอโอ้
ออกมาหลังแม่ยอนอานิดหน่อยแต่ว่าเป็นเพลงเก่าคือเป็นเพลงเปิดรายการของน้องเขา
พอเหอะ เป็นเพลงเปิดรายการ
ใช่แต่เป็น dance เป็นแบบ dance practice performance คือเหลือ 7 คนแล้ว
อ๋อก็คือ เอามาให้ดูเลยว่าเขาเต้นกันจริงๆยังไงเป็น performance ยังไงโดยเฉพาะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นเพลงที่ใช้ในรายการเป็นการแบบเหมือนเปิดรายการของ Workpoint อะตอนที่น้องเขา ประกวดอยู่แต่ตอนนั้นน่ะมันคือ
อืม
ไม่ได้คัดเหลือ7คนแล้ว คือตอนนั้นมันมีเยอะกว่านี้แล้วก็แบ่งท่อนกันร้องอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือเหลือ7คนแล้วก็เอามาแบบ cover ใหม่
แล้วตอนนี้คืออ๋อก็คือร้องคนเดียวเลย
cover ใหม่ มา <laughs> ถ้าร้องคนเดียวเลยให้แม่จิน
<laughs> อ๋อแม่จินสวัสดีค่ะ
<laughs> โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปดูกับเพลงมองฉันสิมองฉันสิ Lookin Lookin ไปกันค่ะ
ไปค่ะ ฮึบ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 
ฉันน่ะคนจริงไม่เคยล้อแล เมื่อใจรักใครยังไงฉันก็ทุ่มเท ไม่เคยเกเรพูดจริงๆนะ This is real love มีแค่เธอเป็นคนเดียวในใจ จะคอยดูแลและแค่แค่เธอมา only one ต่อให้เธอที่ใดไม่ว่าจะเมื่อไร I'm your superstar I got it sha-la-la-la I got it sha-la-la-la อยากให้เธอรู้ว่าฉันไม่เคยจะอยู่ไกลสายตาก็เพราะฉันรักเธอมากกว่าแค่ขอให้เธอมองมา
อันนี้ครั้งแรกเลยนะที่ได้ฟัง
นี่ก็ได้เคยฟังครั้งแรกเหมือนกัน
I'm your superstar.
Look it
อืมอืม
I'm your superstar.
ใช้ดนตรีแบบว่า
Looking, looking, looking,
ใช้ sound เหมือนพวก
superstar.
อ่า ใช้ sound เหมือนไอ้เนี่ย
Supercalifragilisticexpialidocious เพียงแค่เธอกับฉันเท่านั้นแค่เรามีกันนะดีออก
อืม
Make it too hot. Hands up in the sky now drop. ไม่ว่ายังไงฉันไม่ลังเล Gonna do. แค่คอยได้มีเธอ Yes I'm okay. Don't let go. เธอจะว่ายังไงแล้วแต่เธอนะ Up to you. I'm your superstar. อยากให้เธอรู้ฉันไม่เคยจะอยู่ใต้สายตา ก็เพราะฉันรักเธอมากกว่าแค่คอยเธอมองมา Look it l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 ook I'm your superstar. Hey look it look it. I'm your superstar.
โซโล่
Superstar. Look it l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 ook. I'm your superstar. Supercalifragilisticexpialidocious เพียงแค่เธอกับฉันเท่านั้นแค่เรามีกันนะดีออก Make it too hot. Hands up in the sky now drop.
อืม
I'm your superstar. I gotta shine, I gotta shine.
I ไม่ love ดนตรี
อยากให้เธอรู้ฉันไม่เคย
อืม
I ว่ามันดูสังเคราะห์แล้วมัน
จะอยู่ไกลสายตาก็เพราะฉันรักเธอมากกว่าแค่
ดูน่าเบื่อทั้งเพลงแหละมันเหมือนไปกับอันแรกมากไป
มันไม่ถึง
เออมันไม่เป็น
Superstar.
curve อ่ะ
Hey, look it, look it.
สังเคราะห์ไม่ถึงอ่ะมัน
I'm your superstar.
ที่แรกมันจะเหมือนแบ็คพิงนะที่แบบว่ามีดนตรีสังเคราะห์พร้อมร้องด้วยแต่
ใช่
เหมือนพอแบบว่า
Your superstar. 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 Look it, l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 ook. I'm your superstar.
โอเค จบแล้วนะคะกับ
อ่ะ
Looking Looking
อาทีนี้เข้าโหมดจริงจังนะทุกคน
อ่ะ
<laughs> เข้าโหมดจริงจังจริงนะ หนึ่งเลยแล้วว่า เสียงน้องเข้ากันได้ดี
<laughs> ใช่เข้ากันได้ดี
เสียงน้องเข้ากันได้ดีแต่ต้องขอติว่า
ในเสียงถูก
เมโลดี้เพลงอ่ะมันเป็นเพลงมันเป็นเสียงสังเคราะห์ซึ่งมันไม่ได้มันยังไม่ถึงอ่ะ
ใช่มันยังไม่ถึง
มัน ดนตรีแบบเนี้ยมันไม่ควรที่จะเป็นมันไม่ควรที่จะเป็นเพลงจริงมันควรจะเป็นแค่ demo
ใช่
ถูกไหม
ถูกถูกมันเป็นดนตรี EDM อ่ะซึ่งเอา EDM มาใส่กับมาใส่กับท่อนร้องหรือใส่กับท่อนแรปอ่ะเราจะทำให้นึกถึงแบ็คพิง
แล้วถ้าสังเกตดีนะดนตรีเปิดไปจนถึงท่อนฮุกแรกอันนี้สำคัญมากมันจะเป็นเส้นแบบนี้
อืม
ขึ้นนิดนึง
อ่า
แล้วก็กลับมาเท่าเดิมแล้วทีนี้เราคิดว่าโซโล่หรืออะไรอ่ะ ต้องมีแบบพาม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 อย่างเงี้ยเลยเหรอ
เออใช่จะมีแบบตืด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 อะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ เขาพยายามจะทำให้มันเป็นเหมือน ดนตรีของ Blackpink ที่เป็นดนตรีสังเคราะห์
ใช่ถูก
แต่ดนตรีของ Blackpink อ่ะ
อันนั้นนะคือเขาถึง
คือเขาถึงเพราะว่ามันมีตัวที่เป็นจุดพีคจริง
ใช่มันมีจุดที่แบบว่า ตื้อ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 คือแบบจุดที่แบบ
ๆเนาะ
เราเทคเรามาเนิบๆแล้วก็
ใช่
หักปุ๊บแล้วขึ้นสูงขึ้นแบบจืดไปเลยแล้วทำให้คนจำ
ใช่
อันนี้พี่ว่าเขาอาจจะ
และอีกอย่างหนึ่ง
อยากโชว์เสียงร้องน้องๆหรือเปล่า
แต่มันไม่มีท่อนจำเลยนะ จำได้แค่คำเดียวซูเปอร์สตาร์
ใช่
จำได้แค่คำนี้คำเดียว
I'm <laughs> a superstar
เออจำได้แค่คำนี้
ตื้อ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 น่าอยู่แค่นี้
ใช่ แบ็คพิงอ่ะเป็นดนตรีสังเคราะห์จริงแต่สังเกตดีๆนะ
อืม
เพลงเกาหลีหรือเพลงฝรั่งที่เขาเป็นดนตรีสังเคราะห์เขาจะมีท่อนจำ
ใช่ไม่แต่รู้ตัวถ้าเทียบเพลงนี้กับอุลละชอบอุลละมากกว่า
อุลลาลาดีกว่า
ดีกว่าดีกว่าเยอะเลย
ดีกว่าเยอะ
ใช่เมโลดี้ด้วยการแล้วก็แบบการเต้นที่ยากด้วยอันเนี้ยถ้าเต้นคือเคลียร์เคลียร์กว่าอุลละแต่ก็ยังมีความรู้สึกว่าเดินเดินเยอะอยู่
เมโลดี้เอ่ย เคลียร์กว่าอุลลาลาใช่ แต่ว่าต้องบอกว่า เคยจำได้ใช่ไหมมันมีคลิปหนึ่งที่เราเคยพูดว่าการที่คนต่อไปจะต้องร้องอ่ะจะเข้ามา center อันเนี้ยคือเริ่มทำได้ดีแล้วแต่เรา
ใช่ ใช่เริ่มแบบว่าเอาคนที่แบบว่าจะร้องคนต่อไปอ่ะมาอยู่ center แล้วอะไรอย่างเงี้ยเอออืมนั่นแหละ
เออ
แต่ก็มีบาง blocking ที่ยังแบบ ยังเหมือนมีคนขาดอยู่อะไรเงี้ยมันจะมี blocking ที่มีคนนั่งอยู่อีกสามคนร้องนั่งนี่แล้วมีคนล้อมอีกเนี่ยแล้วคนฝั่งเนี้ยหายอย่างเงี้ย เออ
เอาจริงป่ะเมื่อกี้ ไม่ได้เจาะลึก blocking จริงๆขอโทษทุกคน
เออ
เรามัวแต่
ฟังดนตรีใช่
ฟังดนตรีซึ่ งเอาจริงนะมันจะมีดนตรีสองรูปแบบบนโลกใบนี้คือหนึ่งฟังแล้วสร้างจินตนาการกับสองฟังแล้วมันจะทำให้เราปวดหัวคนทำเพลงอ่ะมันจะบอกว่าไงดี มันฟังได้ไม่หลายครั้ง เข้าใจใช่ไหม
ฟังแล้วมันไม่จดมันไม่จำมัน
มันเหมือนกับข้าวเหมือนอาหารที่ทุกคนกินอ่ะ
อือหือ
มันก็กินก็ได้อ่ะแต่มันไม่ได้จำเป็นว่าต้องกินทุกมื้ออย่างเงี้ย
อือหือ มันไม่เหมือน
มันอร่อยได้กว่านี้อีกอ่ะ
มัน ที่บอกว่ามันไม่เหมือนอุลลาเพราะอะไรรู้ไหม อุลลามันมีท่อนจำ
มันดู ใช่มันมีท่อนจำ
มัน มีท่อนเป็นอ้ามเนอะเออเออลาลาอู
อูลาลาอูลาลาเนี่ยมันยังจำได้แต่แบบ
อย่างเงี้ย
แต่ก็อย่างว่าแหละเนาะเราก็ว่าไม่เพราะว่ามันเป็นดนตรีมันเป็นเพลงของ
ใช่ เพลงเปิดรายการเขาใช่เพลงเปิดรายการเขาก็อาจจะแบบโชว์ตอนนั้นน้องมีกี่คนนะอุ้ยเยอะอ่ะ
เพลงเปิดรายการเขา เอออาจจะสลับกันไปกันมาอะไรอย่างเงี้ย
เออซึ่งอาจจะแบ่งต้องใช่สลับกันมานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
มันอาจจะง่ายสำหรับนักร้องที่จำก็ได้
ใช่ถูกแต่ว่าพอแบบ
เพราะมันต้องร้องหลายคน
ใช่ถูกแล้วก็เป็นดนตรีที่แบบว่าเป็น EDM ที่แบบ ไม่ใช่ตืดเลยอ่ะมันเป็นสังเคราะห์ที่ไม่ตืดเลยแต่ว่าเป็นสังเคราะห์ที่แบบ มันไปเรื่อยเกินอ่ะ
เออมันเรื่อยเกิน
<laughs> มันเรื่อยเกินจนแบบ
มันเรื่อยเกินจนเราต้องบอกว่ามันเหมือนเพลง demo มากกว่า
ใช่เหมือน
เออมันเหมือนเพลง demo
เพลง demo เหมือนเพลงที่แบบทำออกมาเพื่อจะแบบว่าเพื่อจะแบบ
ยังไม่ปล่อยของจริงออกมาอย่างเงี้ย
เออย้ำไปของจริงออกมาใช่
ของจริงก็เป็นโทนนี้แหละแต่ว่าบึ้มกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออเราก็รู้สึกว่า เนาะอันนี้มันก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะทุกคน
แล้วเพลง cover แบบไม่ไหวก็ยังดูแบบน่ารักกว่านะยังดูแบบเออน่ารักกว่าแต่ทำไมเพลงเปิดรายการซึ่งเราฟังครั้งแรกเรายังรู้สึกว่าน้องเต้นดีนะน้องไม่ใช่เนี่ยน้องเต้นดีด้วยแล้วก็
เอออันนั้นน่ารัก เสียงดีด้วย
ใช่เสียงดีด้วยแต่สำหรับเพลง
เขาติอันเดียวเมโลดี้ใช่ไหมเอาเมโลดี้
ใช่เมโลดี้กับที่
เข้าใจไหมทุกคนถ้ามันเป็นดนตรีสดหรือว่าเป็นดนตรีที่เล่นเป็นวงจริงๆอ่ะ
เล่นดนตรีชิ้นอ่ะเล่นเป็นวง
เราจะไม่ว่าเลยแต่อันนี้มันเป็นดนตรีสังเคราะห์ที่มันสามารถ ทำได้อีกอ่ะ
ใช่
มันเราก็เลยถึงแบบต้องจี้ตรงนี้หน่อย
ตื้อตื้อตื้อพอตื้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 อนี่คิดถึงไงรู้ไหมคิดถึงเพลงพวกแบบอุบาทีเจหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่ามาแบบเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ถ้าดนตรีแบบนี้ไปทำเป็นเพลงช้าได้
ใช่ถูกแต่นี่แบบว่าเอามาทำเป็นเพลงถ้าทำเป็นเพลงช้าก็ยังไม่ถึงไอ้นี่อยู่ดีอ่ะวงพวกวง G20 อ่ะ
เออ G20 ทำดีกว่า
ทำเป็นเพลงช้าใช่ทำเพลงเต้นทำเพลงเต้นดีกว่าอีกจริงๆพวกแบบว่าไม่
เออ
อะไรชื่อเพลงอะไรนะไม่พูดก็ได้ยินอย่างเงี้ยเอออย่างนั้นน่ะเอออย่างนั้นน่ะ
เออไม่พูดก็ได้ยิน ไม่พูดใครจะได้ยินวะ
ไม่อันนี้ไม่พูดก็ได้ยินไงคือแบบได้ยินจากใจอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ้าวเหรอ เธอไม่จำเป็นต้องพูดเลยเนี่ยแฟนคลับบอกเราอยู่ว่าพวกมึงสองคนนะไม่ต้องพูด
แล้วก็ใช้ไม้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออใช่
กลัวได้ยินนะ
ไม่เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องเขาจะมาว่าเราเฮ้ยทำไมว่าอันนี้ทำไม ถึงแบบว่าสับ
น้องเขาเมาอยู่แล้วแหละเพราะว่าเขาซึมซับจากเราแหมเราก็ใช่จะเป็นคนดี
<laughs> เราก็ไม่ใช่ไม่คือพวกพี่ก็มองภาพคือมองภาพรวมๆแหละแต่ว่า
อืม
ถ้าถามว่ามันทำให้น้องแสดงศักยภาพได้ไหมก็ได้แต่ว่าถ้ามองในแง่ถ้ามันทำให้ติดหูไหมก็ไม่
อืม
ก็ถูกไหม
จริงๆอ่ะ
เออ
แก้ท่อนโซโล่นิดหน่อยอ่ะ
ใช่
เนาะ
ใช่ถ้าท่อนโซชีต้องเต้นอ่ะใช่
มันก็ดูน่าสน เออดูน่าสนใจขึ้นมาเลยอ่ะ
ใช่ดูมันจะแบบถ้าตื้นหน่อยแล้วบอกว่าใส่ท่าเต้นที่มันแบบไอ้นี้เข้าไปอ่ะ
ใช่
มันจะแบบว้าวมันจะแบบ อย่างนี้เลยอ่ะจริงๆแต่นี่คือแบบ
แล้วเพลงแล้วจังหวะเพลงมันเอื่อยด้วยไง
ใช่แล้วแบบพอท่อนโซโล่มันแบบตื้อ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 ลงไปเรื่อยๆมันเลยทำให้เราดูแบบ เฮ้ยเพลงทำไมเป็นแบบนี้วะอย่างเงี้ยเออแต่ถ้าถามว่าเรื่องทำนองการร้องหรืออะไรเงี้ยทุกอย่างดีนะการเต้นก็ดีอาจจะมี
อืม
blocking ที่แบบว่ามันหายไปบ้างเพราะว่าแต่ก่อนเขาเต้นกันหลายคนไงเขาเต้นกันแบบเป็น10เลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยว่า
อืม
blocking เลยค่ะพอเหลือ7คนปุ๊บมันก็อาจจะให้ท่าเดิมแต่ก็แบบว่า blocking มันก็เลยอาจจะขาดไปบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เยอะแต่ถ้าถามว่าเคลียร์กว่าอุลาลาไหมก็เคลียร์กว่าอุลาลาเต้นยากกว่าแต่ถ้าถามว่า
ใช่อุลาลาเต้นยากกว่า
อุลาลาจำง่ายกว่าอุลาลาเพราะกว่าหรือจำง่ายกว่า
ใช่ไม่เพราะจริงๆอ่ะตัว point ของเพลงมันก็คือเนื้อเพลงและดนตรี
ใช่ถูก
ตัวเสริมเข้ามามันคือท่าเต้นสำหรับเวลาที่ไปออกคอนเสิร์ตหรือไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถูก
ถูกใช่ไหมล่ะ
นั่นแหละ
มันก็ไม่ผิดหรอกที่ดนตรีมันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่แค่เรามองว่า
เฮ้ยแต่ว่าเขาก็ยังดีนะเขาก็ยังอยู่ในกระแสนะ
ดน
ถึงจะเอาเพลงเก่าที่แบบเป็นเพลงเปิดรายการมาแล้วให้น้องเต้นก็ถือว่าเฮ้ยก็ยังอยู่ในกระแสอยู่ออกเพลงยังมีเพลงออกมาเรื่อยๆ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 
เออ แล้วแนะนำนะถ้าเกิดว่าน้องอยากอยู่ในกระแสมากกว่านี้โหนกระแสลูก โหนกระแสไปรายการโหนกระแสกับพี่หนุ่มกรรชัย
กับพี่หนุ่มกรรชัยเขาไปมาแล้วน้องเขาไปมาแล้วไปมาแล้ว
หนูจะอยู่ใน เอาไปมาแล้วเหรอ ไปมาแล้วเหรอ
<laughs> น่าจะไปมาแล้วช่อง3ไปมาแล้วตอนออกวงใหม่ๆเท่าที่พี่ไปตามดูมานะอะไรอย่างเงี้ยโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
เออ
พวกพี่ก็ยังบอกว่าให้น้องเจ็ดนางฟ้าเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าขอติ่งนิดเดียวก็คือเรื่องดนตรีสังเคราะห์นั่นแหละเอาจริงๆเนาะจริงๆ
แล้วก็ต้องถ้ามีคำพูดใดผิดพลาดในคลิปนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ขอเตือนก่อนนะคะว่าคำพูดในคลิปเนี่ยอาจจะมีคำพูดที่ไม่เหมาะสม
ฟัง แบบ ใช่ค่ะแล้วมันเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลส่วนใช่ถูกนะคะ
เนาะ ส่วนบุคคลด้วย เพราะว่าร้อยพ่อพันแม่เนาะทุกคนอันนี้เราก็มาทำ react
ใช่ถูก บางคนอาจจะ love เลยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเฮ้ยเรา love เรา love กับน้องๆเรา
เราพยายามที่จะหาจุดบกพร่องเพื่อที่จะให้น้องๆอ่ะ ไปเจออะไรที่มันดีขึ้นเป็นอะไรที่มันดีกว่า
ใช่ถูกติเพื่อก่อไม่ใช่ติเพราะว่าไม่ชอบนะคะ
ติเพื่อก่อ ใช่
เรารักน้องๆโดยเฉพาะน้องตาออมชอบมาก
แล้วก็ช่วยกันแก้
<laughs> สไตล์แม่เลยน้องตาออมคือแบบชอบมากจริง
ไปนิดๆหน่อยๆไปค่อยๆค่อยๆค่อยๆแก้ไปด้วยกันแบบนั้นนะคะทุกคน
ๆใช่ค่อยแก้ไปด้วยกันเพราะเราก็ยังอยากให้ T-Pop ยังแบบ
ใช่เพราะเราเห็นแววนางนะเนี่ย7
บูมอยู่อย่างเงี้ย
คนเนี่ย
จริงก็ยังเห็นแววอยู่อ่ะจริงๆฮันน่าอย่างเงี้ยตาออมอาอายอย่างเงี้ย
และสำหรับวันนี้ยังไงเดี๋ยว
ยังแบบ
ฝากไม่ต้องฝากกดไลค์กดแชร์หรอกไม่ต้องบอกหรอก
เอาจริง
แล้วแต่เลยค่ะท่านผู้ชมอยากกดก็กดไม่อยากกดก็ไม่ต้องกด
<laughs> สำหรับน้องยาย่ากับพี่ยาหยีวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันเนาะ
พวกเราไม่ได้ว่า ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
4EVE กับเพลง
Looking Looking
Looking Looking
ค่ะ
ค่ะขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ
นั่นแหละค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ